องค์การเภสัชกรรมให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสถาบันการศึกษา องค์การเภสัชกรรมให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสถาบันการศึกษาต่างๆ โดยในวันที่ 15 ตุลาคม เภสัชกรหญิงวณิชาใจสำราญ รองผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรม ให้การต้อนรับคณะอาจารย์และนิสิตคณะเภสัชศาสตร์ ชั้นปีที่ 1 จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในโอกาสเข้าศึกษาดูงานสถาบันวิจัยและพัฒนา ฝ่ายผลิตยา Mass Production และการดำเนินงานของฝ่ายประกันคุณภาพ นอกจากนี้ในวันที่ 22 ตุลาคม องค์การเภสัชกรรมให้การต้อนรับคณะอาจารย์และนักศึกษา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา ศึกษาดูงานในส่วนของฝ่ายผลิตยา Mass Production และฝ่ายประกันคุณภาพ อีกทั้งผู้บริหารและเจ้าหน้าที่จากสถาบันวิจัยและพัฒนา ได้ให้การต้อนรับคณะอาจารย์และนิสิตคณะเภสัชศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในการเข้าร่วมกิจกรรมนิสิตพบเภสัชกร เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและประสบการณ์ในงานด้านการวิจัยและพัฒนา อีกทั้งได้เข้าศึกษาดูงานด้านการวิจัยยาแผนปัจจุบัน วัตถุดิบทางยาและวัคซีนในวันที่ 22 และ 29 ตุลาคมที่ผ่านมาอีกด้วย